การใช้งาน Instagram สำหรับมือใหม่ มีขั้นตอนการใช้งานยังไงบ้าง ค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกคนมาใช้งาน Instagram สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานนะคะ โดยวันนี้เนี่ยก็จะมาสอนตั้งแต่การสมัครบัญชี การโพสต์รูป การลงวิดีโอ แล้วก็อื่นๆค่ะทุกคน ถ้าหากเราพร้อมแล้วให้คลิกเข้าไปที่ Instagram ได้เลย หลังจากที่เราเข้ามาที่ Instagram นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยสมัครบัญชีเนาะ สำหรับใครที่ต้องการสมัครบัญชี ก็ให้ทุกคนกดไปที่สมัครใช้งานด้วยอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ หรือถ้าใครไม่ต้องการสมัครด้วยอีเมลหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เราก็สามารถสมัครบัญชี Instagram เนี่ยด้วย Facebook ได้ ถ้าใครต้องการสมัครที่ Facebook ก็แค่กดเข้าที่ Facebook แล้วก็ใส่รหัสผ่านของตนเอง อย่างของน้ำ น้ำจะสมัครด้วย Facebook นะคะทุกคน น้ำก็กดไปที่ Facebook อ่า เขาก็บอกว่ากำลังเชื่อมต่อกับ Facebook สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Facebook เขาจะขึ้นให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รหัสผ่าน Facebook ของเราเนาะ จากนั้นพอเราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้หน้าตาแบบของน้ำเลย ทีนี้ค่ะพอเราเข้ามา เข้ามาที่ Instagram แล้ว เรามีบัญชี Instagram แล้ว สิ่งที่น้ำจะสอนท่านผู้ชมต่อไปนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะไปติดตามคนอื่น อ่า เราจะไปติดตามคนอื่นเนี่ย เราจะติดตามยังไง ง่ายๆเลยทุกคน ให้ทุกคนกดค้นหานะคะ สัญลักษณ์ค้นหานะ กดแตะเข้าไป ทีนี้กดค้นไปเลย หรือว่าคุณดูคลิปไหนคุณก็กดเข้าไปเลย อ่ะ อย่างตัวนี้ แล้วทีนี้กดไปที่คำว่าถูกใจ พอเรากดเข้ามาที่คำว่าถูกใจนะคะ เขาก็จะโชว์เพื่อนๆใน Instagram เยอะแยะเลย คุณต้องปักต้องการติดตามใคร คุณก็กดติดตามคนนั้นไปเลยค่ะ เพียงแค่กดติดตามแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ถ้าต้องการยกเลิกการกดติดตามก็แค่กดซ้ำ โอเคเนาะ ทีนี้พอเรารู้วิธีการติดตามแล้วต่อมาค่ะทุกคน ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เพื่อตั้งชื่อ อ่า เพื่อใส่รูปโปรไฟล์เนาะ ไปที่ตัวนี้ วิธีการก็ง่ายๆ ให้เรากดเข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์ จากนั้นนะคะ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดไม่ใช่ตอนนี้ ที่นี้ค่ะทุกคน ถ้ามันจะให้เราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เนี่ย ทุกคนก็ให้กดไปที่คำว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็นำเข้ารูปโปรไฟล์ใหม่ได้เลย ส่วนใครเนี่ยไม่ชอบชื่อตาม Facebook อยากจะเปลี่ยนชื่อแบบตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาเองก็แค่กดเข้าไปที่คำว่าชื่อ แล้วก็กดลบชื่อเดิมออกใส่ชื่อใหม่เข้าไปนะคะ จากนั้นก็กดติ๊กถูกมุมบนขวามือได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้งานเช่นกัน ถ้าใครไม่ต้องการชื่อผู้ใช้งานแบบนี้ก็สามารถกดแตะเข้าไปแล้วก็กดลบชื่อเก่าออก และใส่ชื่อใหม่เข้าไป จากนั้นก็ติ๊กถูกมุมบนขวามือเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ค่ะทุกคนคำอธิบายเกี่ยวกับตัวเอง อันนี้คำอธิบายเหมือนกับคำอธิบายใน Facebook เลย เราก็แค่แตะเข้าไปแล้วก็อธิบายใส่คำคมของเราไปนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกมุมบนขวามือเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้พอเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ให้เราติ๊กถูกมุมบนขวามืออีกที โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นค่ะทุกคนให้เรามาที่ปุ่ม Home นะคะ ปุ่มหน้าหลักบริเวณนี้นะ กดเข้ามา ทีนี้ค่ะต่อมาน้ำจะสอนทุกคนโพสต์รูปภาพของตนเอง ทีนี้เราจะมาโพสต์รูปภาพของตนเอง ก็ให้ทุกคนเนี่ยสังเกตไปที่สัญลักษณ์บวก มุมบนซ้ายมือ นี่นะคะทุกคน ให้เรากดคลิกเข้าไป และมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวเลือกให้เรา ที่หนึ่ง โพสต์ สอง สตอรี่ สาม คลิปเรียว สี่ ถ่ายทอดสด ให้เราเนี่ยเลือกไปที่โพสต์ค่ะทุกคน จากนั้นก็กดอนุญาต ทีนี้ค่ะมันก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะ เป็นรูปภาพที่เราต้องการโพสต์ คุณต้องการโพสต์รูปไหนก็ลงรูปนั้นได้เลย สมมติ สมมตินะคะทุกคนนะต้องการโพสต์รูปนี้ ทีนี้วิธีการปรับภาพของเราปรับได้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราปรับภาพให้มันเท่าภาพต้นฉบับได้ ก็แค่ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตัวนี้ อ่า แล้วก็จะได้รูปภาพที่มีขนาดเท่ากับภาพต้นฉบับ จากนั้นก็ติ๊กลูกศรมุมบนขวาได้เลยค่ะ แล้วก็กดถัดไปอีกลูกศรเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็มันจะเด้งแบบนี้ก็ให้เราเนี่ยกดตกลง และแตะไปที่ช่องคำว่าเขียนคำบรรยาย เขียนคำบรรยายก็คือใส่แคปชั่นของเรา เราจะใส่แคปชั่นอะไร ทีนี้ แท็กผู้คน อ่า ก็แท็กไป เพิ่มตำแหน่งก็ได้นะคะ แล้วทีนี้แชร์โพสต์ไปที่ Facebook ต้องการแชร์ไหม ถ้าต้องการแชร์ก็กดเปิด ถ้าไม่ก็ปิดไว้ จากนั้นหากเรียบร้อยแล้วใส่แคปชั่นเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดติ๊กถูกมุมบนขวามือได้เลยค่ะ จะเป็นการโพสต์นะคะ ทีนี้เขาจะบอกว่าแชร์โพสต์และสตอรี่ไปที่ Facebook ไหม อันนี้เราบอกว่าไม่ใช่ตอนนี้ อ่า โอเค มันก็จะเด้งแบบนี้อีกครั้งนะคะ ก็กดแตะไปไม่ใช่ตอนนี้ นี่ค่ะทุกคนรูปภาพที่เราโพสต์เมื่อสักครู่ก็จะโชว์ขึ้นหน้าฟีดแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะหลังจากที่เรารู้วิธีการใส่รูปโปรไฟล์ เปลี่ยนชื่อ อ่า ส่งคำขอติดตามเพื่อนแล้ว เราก็มาดูวิธีการลงสตอรี่กันค่ะ วิธีการลงสตอรี่ก็ง่ายๆเลย ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกมุมซ้ายมือเหมือนเดิม จากนั้นกดไปที่สตอรี่ มันก็จะเด้งสตอรี่แบบนี้ให้เรากดไปที่กล้อง หรือว่าถ้าใครต้องการเพิ่มเป็นรูปภาพก็กดแตะเป็นรูปภาพนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวหนังสือคำบรรยายสตอรี่ของเราไป คุณจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้เลยค่ะทุกคน ปรับแต่งอะไรได้เลย ทีนี้ค่ะอาจจะมีคนสงสัยว่าถ้าเราต้องการใส่เพลงในสตอรี่ ไอ จี ของเราเนี่ยจะทำยังไง ก็ให้ทุกคนไปที่ตัวนี้ ทีนี้เราจะเห็นคำว่าเพลง เราก็กดแตะไปที่คำว่าเพลง จากนั้นนะคะทุกคน มันจะมีเพลงให้เราเลือก ถ้าคุณไม่ถูกใจเพลงที่เขาแสดงโชว์ให้คุณดู คุณก็สามารถค้นหาเพลงได้นะคะ พิมพ์ค้นหาเพลงได้เลย ถ้าหากคุณต้องการเพลงไหนคุณก็แค่แตะเข้าไปหนึ่งที แค่นี้ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกรูปแบบของเพลง ว่าเราต้องการให้เพลงโชว์แบบไหน ให้มีตัวหนังสือเล่นไปด้วยไหม หรือเอาแค่แบบนี้แต่มีเสียง แล้วก็ปรับแต่งสตอรี่ของเราไป ทีนี้ค่ะ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้ววิธีการโพสต์สตอรี่ของเราก็มาสังเกตที่มุมขวาด้านล่าง มันจะมีตัวลูกศรนะคะ ตัวนี้นะ ขาวๆ วงกลมสีขาวก็ให้เรากดแตะเข้าไป แล้วก็กดแชร์กดเสร็จ เด้งขึ้นมาแบบนี้ก็กดไม่ใช่ตอนนี้ โอเคนะคะ เนี่ย สตอรี่ของเราก็จะอัปโหลดลงเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นวิธีการถ่ายทอดสดเนี่ย ก็กดไปเหมือนเดิมค่ะทุกคน เครื่องหมายบวกซ้ายมือ กดถ่ายทอดสดได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการถ่ายทอดสด โอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาค่ะทุกคนข้อความ วิธีการส่งข้อความ วิธีการอ่านข้อความตอบข้อความเนี่ยทำยังไง หลายคนอาจจะงงเพราะว่า Instagram มันจะข้อความจะไม่เหมือน Facebook นะคะทุกคน ก็ให้ทุกคนมาที่ตัวนี้ ตัวนี้นะ ไปดูข้อความ อ่ะ เนี่ยมันก็จะโชว์ข้อความขึ้นมาเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยแชทไม่เคยอะไรก็จะไม่มีโชว์ข้อความนะคะ แต่ว่าถ้าใครเคยแชทก็จะโชว์ข้อความประมาณนี้ วิธีการแชทก็ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะทุกคน แชทปกติเหมือนกับ Facebook ทั่วไปเลย เนี่ยทำแบบนี้ปกติเลย เห็นไหม พอมีคนอ่านมันก็จะขึ้นว่าเห็นแล้ว แต่ว่าถ้าเขายังเขายังไม่อ่านก็จะไม่มีข้อความคำว่าเห็นแล้ว แค่นี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการใช้งาน Instagram เบื้องต้นที่มือใหม่อย่างเราควรรู้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ